อ่าขึ้นมาอีกครับ
เอาละครับเชือกคุณนะครับระหว่างนางพญา
คุณโมกก็ขึ้นมาคุณโมกขึ้นมาเอาเดี๋ยวชนกันแน่ชนกันแน่นอน
นางพญาร่องน้ำแดง จากลมเก่าเจอกับทางด้านคุณโมกสีน้ำเงิน
เอาห่างออกมาคุณโมกขยับเข้าขวามา
เอาละครับ
ขึ้นมาครับคุณโมกขึ้นมา นางพญานิ่งไว้คุณโมกขึ้นมา
คุณโมกต้องการเชือกนี้เป็นอย่างยิ่ง
คุณโมกขึ้นมา
ส่วนนางพญาต้องการปิดจ็อบ้
ชาๆขึ้นมา คุณโมกขึ้นมาอีก ไม่ได้ถอนพาย
ใครชนะครับเป็นที่หนึ่งเพื่อน
เอาถอยทั้งคู่ นิ่ง
คนเจ้านะครับนางพญาจากกองเก่าพญาแล้วชิงขุนโมกตามบทตามแกงตามบทตามแกงตามไปที่เข้าไปเลย เอาแล้วดูที่ว่านางพญาพักตุงไผ่ในเดินเยอะไม่ถอไม่แข็งไม่ต้องต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปนางพญาพักตุงไผ่ไปหนึ่งขุนโมกตามไปหัวโมกทำไปหัวโมกทำไปหัวโมกทำไปหัวโมก เข้าเส้นชัย จบปัญหาไป <laughs> เม็ดเดียวกิ๊กกระใบเดียว.